วันนี้ครับพามาดูวิธีการซื้อเข้าครับของรถของเรา2คันนะรถตู้เล็กคันนี้ดูเลขไมล์เท่าไหร่ครับ140,000เอ๊เป็นพวงมาลัยนี้แล้วจอหลังไปไหนเขามีปะ นี่เป็นของแต่งกันเนี่ย
ใช่ใช่ ไฟหน้าญี่ปุ่น
ปุ่ มละ 2,900 นะเนี่ยมาดูดิ เนี่ย
พวงมาลัยแต่งเปิดประตูได้ครับ
นี่ของแต่งนะ พวงมาลัยเป็นตัวท็อปแต่ว่าเขาเปลี่ยนเอาหน้าจอออกเพราะว่าหน้าจอมันโบราณแล้วใช่ปะจริงๆมันเป็นตัวท็อปใช่ไหม
เป็นสามจอใช่ครับ
อ๋อรหัส EL
แล้วก็มี
อ้าวแสดงว่าพวงมาลัยไม่ใช่ของมันนะ
เปลี่ยนใช่ครับ
เหรอ อ๋อเป็นพวงมาลัยแบบ paddle shift ต่อเปิดประตูมา
ใช่ครับ แล้วไฟหน้าเป็นญี่ปุ่นไฟหน้าญี่ปุ่นครับซีนอนปรับระดับสูงต่ำได้
อ๋อ นี่ครับปรับระดับสูงต่ำได้มาดูนี่นี่ ปรับได้
กันแยงตา
กันแยงตาไปดูต่อดู body กันมา เฮ้ยรถสวยดีว่า ด้วยความที่มันเป็นสีดำอ่ะมันต้องดูละเอียดหน่อยแต่เบาะสวยนะสีนี้สวยนะพี่ชอบนะเบาะอย่างเงี้ย สวยเลยใช้คำว่าลูกค้า config มาดีกว่านะเบาะเนี้ยเปรียบเหมือนเฟอร์รี่อ่ะลูกค้า config มาแล้วมึงรู้ว่าเฟอร์รี่อยากได้เบาะสีนี้เพิ่มเท่าไหร่
200,000
200,000เฮียเป็นล้านไอ้สัตว์ แต่เราก็ทำสีมาแล้ว แต่อย่างว่าเนาะรถมันก็หลายปีแล้วอะครับก็ต้องมีการเก็บสีมาบ้าง อัพ โอเคมีเก็บสีตรงนี้ชิ้นหนึ่งครับ นี่
บอกให้เห็นเลยฮะ
นิดเดียว
จัดจะเลย
เนี่ยให้เห็นเลยเนี่ยเวลาเราคัดซื้อรถเห็นปะ รถสวยครับเรื่องชนหนักไม่มีแน่นอนตอนนี้มันเป็นเรื่องของราคาแล้วเพราะลูกค้าอยากขายเท่าไหร่ อันนี้เป็นพวงมาลัยของอะไรอะครับพี่ถามเป็นความรู้นิดนึงเป็นของตัวสปาด้าปะ
จะสปาด้า
อ๋อโอเค ว่าสปาด้าจะเป็นเครื่อง 2,000 เอ้ยเครื่อง 1,800
ใช่ครับ
ครับ รถเป็นชื่อพี่เองเลยใช่ไหมครับ
ชื่อแฟนผม
รถกี่มือแล้วครับ
มือเดียว
มือเดียวอีกมือหนึ่งล่ะจับเกียร์ <laughs> ได้ครับน้องได้คุยราคากับพี่ไว้เท่าไหร่ครับ
ตอนผมโทรมามันสี่ต้น
อย่างนี้ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้มา37
ผม โอเคได้ครับเดี๋ยวเราคุยเนาะเดี๋ยวผมอธิบายนะตอนนี้กระแสรถไฟฟ้ามาแรงแบบแรงมากๆครับจนทำให้ราคารถที่เป็นสันดาปตอนนี้หายหมดเลย ถ้าไม่ถูก demand supply ชัดเจนครับสมัยก่อนรถ1คันจะมีคนต้องการ10คน ตอนนี้รถ1คันหาคนต้องการอยู่ถ้าพี่มาเจอผมเมื่อ2เดือนที่แล้ว สภาพนี้ผมซื้อพี่ได้ยัน 420,000 เลยด้วยซ้ำ เมื่อ2เดือนที่แล้วและปัจจุบันทุกอย่างหายหมดคุณพี่มีกุญแจสำรองอีกดอกมาไหมครับ ได้ครับถ้าสมมติโอเคทุกอย่างเดี๋ยวผมจะให้คนขับรถผมเอาผ่าคันนี้ขับรถไปส่งพี่ที่นนท์เนาะพี่อยู่ช่วงไหนของนนท์ครับพี่ได้ไม่ต้องนั่งแท็กซี่ไปโอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวผมให้น้องเขียนสัญญาที่ธนาคาร
กุญแจสำรองอยู่ในเก๊ะนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมโอเค รถเป็นชื่อพี่ผู้หญิงใช่ไหมครับขอบัตรประชาชนหน่อยครับเดี๋ยวผมโอนเงิน นะครับเดี๋ยวคุณพี่เชิญทางด้านในตรงนี้ครับมา ขอบคุณนะครับนะครับเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้ครับ เดี๋ยวพี่นั่งรถคันนี้กลับเลย ครับ เรียบร้อย มาอีกคันหนึ่งคันนี้คันใหญ่ไซส์ใหญ่ของเรา มาถึงรถตู้ใหญ่ครับใหญ่สุดที่เคยซื้อมาครับใหญ่กว่านี้เป็น Sprinter นะเป็นเบนซ์ Sprinter นี่เพื่อนผมชื่อนัทนะครับวันนี้
สวัสดีครับ
อยากจะเปลี่ยนรถพอดี
ใช่ครับ
อันนี้ขายคันนี้แล้วไปซื้อเฟอร์รารี่นะครับ 488เดี๋ยวเปิดดูก่อนเดี๋ยวเปิดดูคันนี้ก่อนเป็นไงบ้าง
เกินไป <laughs> ครับ
คุยในเรื่องราคาดีกว่า
ครับ
เข้าใจแหละเราทำมาเยอะเราเข้าใจแต่ราคาตลาดที่ผมบอกป้าไปกับวันนี้ครับ
ครับ ครับ
อย่างที่ผมบอกถ้าเสนอราคานั้นจบผมจบได้เลย
ได้
ถ้าจบได้ก็โอเคเลยครับ ผมขอแบบนี้ได้ไหมครับเพราะจะประหยัดกว่าแต่ผมเองอะเมื่อกี้ผมแอบไปฉี่ไว้ล้อรถแล้วเหมือนหมาเลยจองไปแล้ว <laughs> ผมจองไปแล้ว ขอแบบจบ อ่ะ ผมสุดแล้ว ใช่ผมถอยไม่ได้แล้ว
แล้วก็ส่วนลดของผมด้วย
ใช่ แต่ว่าต้องคุยส่วนลดต้องคุยกันวันจันทร์นะ
ก็คือจันทร์
เพราะว่าวันนี้เราเคลียร์ส่วนต่างก่อนโอเคครับ ใช่ครับ สวยสังหารมึงเคยได้ยินคำนี้ปะมึงเคยได้ยินคำว่าสวยสังหารปะวันนี้เข้าใจยังเข้าใจเอาสัญญาซื้อขายมา ขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย
ต้องรบกวนด้วยจริง
สบายมากครับสบายมาก
แล้วคุ้มยิ่งกว่าคุ้มคันเนี้ย
ไอ้คุ้มมันใช่แต่คุยไว้ สิ <laughs> อะไรวะเนี่ยสวยสังหารเนี่ยเคยได้ยินไหมครับท่านผู้ชมครับสวยสังหารรบกวนยิ้มให้กล้องทีนึงครับ ดูครับ หันหลังเลยฮะหันหลังเจอกล้องเลยครับ สวยสังหารนี่ <laughs> ขอเพิ่ม ยอมเลยขอภาพนิ่งหนึ่งรูปครับมา เรียบร้อยครับขอบคุณป้านะครับขอบคุณนัทนะครับขอบคุณนะครับน้องนนท์ครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการติดตามดีๆแบบนี้นะครับบ๊ายบายครับ